สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมีชัยมีโชคสี่ห้าหกค่ะ วันนี้มานำเสนอแนวทางของประชานิยมนะคะ งวดประจำวันที่หนึ่งตุลาคมค่ะ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เด่นสี่ตัวหน้าปกงวดนี้ค่ะ หนึ่ง สาม หก เจ็ด และสองตัว ใครอยากแคปแคปได้นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สี่ตัวงวดนี้งวดที่แล้วเดี๋ยวดูแนวทางงวดที่แล้วเขาก่อน งวดที่แล้วหลุดนะคะสี่ตัว หลุดบนนะ หลุดบนหนีไปลงล่างสองตัวเลยออกห้าแปดล่าง ในช่องนี่ก็ไม่เข้านะคะสองตัว สองตัวบนล่างไม่เข้าสักนั่นเลย งวดที่แล้วหลุดงวดนี้เขาต้องมาแน่ล่ะ ออก หก สี่ หก หลุดนะคะ มาดูงวดนี้ที่หนึ่งเดือนสิบ หกแปดงวดนี้ต้องมาบนด้วยนะอ่าตามคาดเลยหลังจากจากที่เข้ามาติดติดหลายงวด หลุดหนึ่งสามหกเจ็ด เออต้องมาสักตัว ต้องมาสักตัวไหมเล็งตัวนี้นะ ขอให้มานะ หานี่ไม่เจอ อ่าดูในเล่มกันค่ะ ดัชนีชี้โชครายวัน ตรงนี้เลขหยดเทียน สิบบน มีสอง สาม แปด เก้า สิบล่างหนึ่ง สาม ห้า หกงวดนี้นะคะ ดูงวดที่แล้ว ดูแนวทางงวดที่แล้วเขาก่อน ไม่ได้มาทุกงวดเด้หลุดบ่อยอยู่นะ งวดที่แล้วก็ไม่เข้านะคะทั้งบนทั้งล่างเลย แปดมาหลักหน่วยล่างด้วยซ้ำประมาณนี้นะ เลขโครงสร้าง สิบหก ชุดบนค่ะ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆ ใครอยากแคปแคปเด้อ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ ดับบนเขาให้สามนะงวดนี้นะ ไม่น่ามาบนงวดนี้ อ่า ล่าง สิบหก ชุดตรงๆงวดนี้ค่ะ แคปได้แคปอุ๊ย เลขดับล่างเขาให้ดับที่ศูนย์นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ค่ะ เดี๋ยวดูเทียบของเก่า เมื่อก่อนให้ดู เนี่ยหาไม่เจออีกแล้ว ตอนเปิดก็เจอดีดี อยู่ไหนเนาะ วางสลับกันไว้ไหน เลขโครงสร้าง อืม ของเก่านะคะ แป๊บหนึ่งเด้อ หาของเก่าให้ดูก่อน ทำหกไว้ไหนเนาะ เอามาติ๊กให้อยู่นะ อืม ของเก่าหาไม่เจอ อ่า ไม่เป็นไร เอาหน้ามังกรไฟก่อน มังกรไฟงวดนี้ค่ะเด่นสามตัวงวดนี้ สองห้าเก้า มังกรไฟ ล่าง ศูนย์สามเจ็ด อืม ติ๊กไปติ๊กมาแล้วไว้ไหน หงุดหงิดมากเลย อย่าบอกนะว่ากลับสลับกันนะ ไม่น่าใช่ อ่า ของเก่าก็หาย อาจารย์ชัยแน่นอนไปก่อนเลยค่ะ เดี๋ยวหาของเก่าให้ดูก่อน อาจารย์ชัยแน่นอนหน้านี้งวดนี้ รางวัลที่หนึ่งเด่นสี่ตัวศูนย์สี่ห้าหกค่ะล่างหนึ่งสี่หกเจ็ดอาจารย์ชัย ล่างชุดเดียว ห้าสี่หนึ่งศูนย์ล่างให้หนึ่งศูนย์นะคะบนห้าสี่นะ อ๋อหาเจอแล้ว เปิดไปเปิดมา โอ้ บ้าบอ เอาดูโครงสร้างกันก่อนค่ะ ว่าแล้วโครงสร้างงวดที่แล้วเด้อ ให้บน ถูกบนนะคะโครงสร้าง งวดที่แล้วล่างก็ถูกนะให้ห้าแปดนะคะ มีห้าแปดติดมาด้วยแล้วก็มังกรไฟหน้านี้ สามตัวมาตัวให้สี่ รางวัลที่หนึ่งนะ ล่างนะคะ งวดที่แล้ว เปิดไปเปิดมาก็ข้ามไม่รู้เรื่องเออ โมโห อาจารย์ชัยแน่นอนค่ะงวดที่แล้ว หลุดบนหลุดมาล่างเข้าแค่ตัวเด่นนะคะ อาจารย์ชัย ต่อไปออมสิน ใครชอบสลากออมสินเดี๋ยวให้ดูครึ่งเล่มก่อน ต้องมาดูใกล้ๆบางคนมองไม่เห็นเนาะ อ้าวล่างค่ะ หน้านี้ ไม่มีอะไรนะจ๊ะหน้านี้นะ ดูหน้าเสือจัดให้งวดนี้ค่ะ หน้าเสือจัดให้บน เด่นสี่ตัวหนึ่งห้าเจ็ดแปดล่างก็สี่ตัวสามสี่แปด หกเก้าสามสี่หกเก้า ให้แปดนะคะบนนะ ล่างให้สี่นะ ชุดสองตัวค่ะหน้าเสือ สองตัวมีบนมีหนึ่งแปดสี่แปดห้าแปดเก้าแปดห้าแปดจะใหม่ค่ะบน แล้วก็ล่างสี่สี่ศูนย์สี่สองสี่เจ็ดสี่แปดค่ะ น้าเสือ ดูของงวดที่แล้วก่อน อืม ไปหลุดมาจากไหนอีกแล้ว หลุดไปมั่วซั่ว น้าเสืองวดที่แล้วค่ะ บนหลุดนะมาล่างนะคะห้าหลักสิบ หลักสิบล่างห้ามานะ เนี่ยประมาณนี้ให้สี่หกล่างออกสี่หกบนนะ ให้ล่างออกบนนะคะน้าเสือ หลักสิบล่างงวดนี้สามสี่หกเก้า อันนี้หวยเด็ดคำนวณสูตรคำนวณหวย อีกหน้าหนึ่งสูตรคำนวณเลขท้ายสองตัว ทิพย์อุบลค่ะ ดูครึ่งเล่มก่อนทิพย์อุบล เด่นสามหกเจ็ดค่ะ บนนะคะของทิพย์อุบลงวดนี้ มีสามสองสามห้าสามแปดหกสองหกห้าหกแปด เจ็ดสองเจ็ดห้าเจ็ดแปดสามหกเจ็ดตัวเด่นล่าง ล่างก็ให้สามตัว ศูนย์สี่ห้าตัวเด่นเน้นศูนย์กับห้านะคะล่าง มีสี่ศูนย์เจ็ดศูนย์เก้าศูนย์สี่ห้าเจ็ดห้าเก้าห้าทิพย์อุบลค่ะ ใครอยากแคปไปดูแคปได้นะคะหนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบ ทิพย์อุบลต่อไปเดี๋ยวจะให้ดูของ เทียบของเก่าให้ดูก่อนนิดนึง ทิพย์อุบลบนหลุดนะคะงวดที่แล้วนะ แต่ว่ามาล่างตรงๆเลยฮะแปดห้าห้าแปด ออกห้าแปดให้แปดห้าแปดมานะคะตัวเด่นทิพย์อุบลได้ ต่อไปประชานิยมหน้านี้สองตัวมาตัวหนึ่งกับเก้างวดนี้ ให้ดูชัดๆหน่อย หนึ่งกับเก้า แล้วก็ละบนหนึ่งกับเก้านะคะล่าง ให้สองกับแปดอีกแล้วค่ะ ประชานิยม สองกับแปดมีสองหนึ่งสองสี่สองห้าสองเก้า สองจะมาไหมล่าง ประชานิยมงวดที่แล้ว บนหลุดนะคะ ให้ล่างจะหนีขึ้นบนและหกอ่ะ อ่าประมาณนี้นะจ๊ะ ศิลามณีชี้ทางรวย เด่นสี่กับเก้าศิลามณี มีสี่หนึ่งสี่สามเก้าหนึ่งเก้าสาม สี่หกสี่แปดเก้าหกเก้าแปดศิลามณีชี้ทางรวย มาดูแนวทาง หลักร้อยบน มาบ่อยอยู่นะครับตรงนี้ สี่ตัวค่ะสองสามห้าแปดงวดนี้ ดูงวดที่แล้วเขาถูกไหมเข้าไหม งวดที่แล้วหลุดได้จ้ะสี่ตัวถ้าเขาหลุดงวดนี้เขาน่าจะมานะ ตรงเนี้ย เขาชอบอย่างเงี้ยสี่ตัว สองสามห้าแปดน่าลุ้นอยู่นะตัวเดียวกันปะ สามห้าแปดเก้างวดที่แล้วใกล้ๆกัน ทวีโชคลาภค่ะสามตัวต้องมาอย่างน้อยหนึ่งตัวเด้อ ศูนย์สองสี่งวดนี้ ทวีโชคลาภ สามตัวมาตัวสรุปเลขเด็ดเขาบอกอยู่ ตัวเด่นต้องมาอย่างน้อยหนึ่งตัวจ้า เดี๋ยวให้ดูงวดที่มาบ่อยนะคะ สามตัวเนี่ย แล้วก็ล่างสุด เบิ้ล ทวีโชคลาภ งวดที่แล้วมาทั้งบนทั้งล่างเลยทวีโชคลาภเน้นให้ที่บนนะให้หก มีสามหกแปด ออกหกสี่หกมาทั้งหลักร้อยหลักหน่วยเลยหก อ่า เข้านะคะสามตัวมาตัว ศูนย์พญาเลข หน้านี้บน รางวัลที่หนึ่งเด่นสิบเด่นหน่วยค่ะงวดนี้ศูนย์พญาเลข อ่าข้างล่างชุดเดียว ห้าหกอีกแล้ว ศูนย์พญาเลข อืม คนนอนกลดีแท้ อ๋อ ศูนย์พญาเลขงวดที่แล้ว ให้ล่างออกบน โอ้ให้บนออกล่าง ให้แปดห้าออก ออกห้าแปดล่างนะบนนะ ก็ให้บนนะคะ หน้านี้หลุดนะ หลุดไปลงล่างเฉยเลย อ่า อีกข้างหนึ่งศูนย์พญาเลข อันนี้ล่างนะคะ ฝั่งนี้ แนวทางล่าง ชุดเดียว สามเจ็ด ใครอยากแคปแคปได้ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ ง่วงเลยก็ขี้เกียจนะ งวดที่แล้วให้หนึ่งแปด ล่างหลุดนะคะ ไม่เข้าเด้อ ไม่ค่อยเข้าศูนย์พญาเลข ไม่เข้าเลยแหละ ไม่ใช่ไม่ค่อยเข้า หน้าที่สุดท้ายงวดนี้ค่ะ หกเม็ดเดียว หกศูนย์ หกสี่ หกแปด หกเก้า ล่าง ล่างให้ห้านะคะ ห้าสอง ห้าสาม ห้าเจ็ด ห้าแปด อีกแล้ว ล่างงวดนี้ค่ะ งวดที่แล้วกันคือบบอก อืม งวดที่แล้วก็เข้าอยู่นะ ตัวเด่นนะคะ ออกสี่หกค่ะ ล่างให้เก้า มีห้าเก้าในเกือบนิดเดียวเอง ออกห้าแปด ประมาณนี้นะคะ งวดที่แล้วนาทีสุดท้ายสรุปเลขเด็ดนะ งวดนี้ค่ะ หกจะมาอีกไหม ล่างจะมาห้าอีกไหม หน้านี้สิทธิเอกคุณอิน สามตัวมาตัว สามตัวจะมาตัวไหม มีสี่แปดเก้านะคะ สิทธิเอกคุณอิน ใครอยากแคปแคปได้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ไวมากเลย เดี๋ยวให้ดูเอกของเก่าก่อน เข้าสักตัวไหม อ๋อ เข้าเหมือนเดิม สิทธิเอกคุณอิน หนึ่ง สอง หก นะ งวดที่แล้วเข้าหกนะคะ แต่จับสองตัวไม่เข้าให้หกศูนย์หกห้า อ่า ประมาณนี้ค่ะ หกแปด สามตัวมาตัวค่ะ อย่างน้อยต้องมาหนึ่งตัว สี่แปดเก้า แปด น่าสนมาก แปดต้องมาไหมจ๊ะ แปดมาหลายเจ้าอยู่นะ อ้าว จบการรีวิวหนังสือประชานิยมงวดนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ฝากรับชมคลิปเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านจงโชคดีมีชัย ถูกหวยมีเงินใช้ วันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ สิบเท่าไหร่เนาะ